มาดูนะครับพระ ที่ผมเช่ามานะ ทางแอปหนึ่ง นี่ เป็นพระรุ่นแหวกม่านนะครับ ก็พอดีว่า อยากร่วมบุญนะ เขียนว่ากฐินปี หกเจ็ด นะครับ ตัวมันเล็กนะผมมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็เขาบอกว่ามีหลวงปู่ศิลา มาร่วมทำพิธีด้วยก็เลย เช่ามาเป็นสิริมงคล วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแหวกม่านนะอาจจะภาพเหมือนไอ้ข้างในเหรียญอาจจะเหมือนตรงนี้เลยนะ ก็ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญนะครับเดี๋ยวจะแกะดูว่า เป็นเช่นใดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ ห่อหุ้มพลาสติกมาอย่างดี ต้อง พลาสติกออกก่อน ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่นะ ผมจะเปิดแล้วนะครับ โอ้นี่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  สิบห้า เดี๋ยวไปเสี่ยงดวงหนึ่งห้าเนี่ยก็คือปีเกิดของผมนะ นี่ ว้าวสวยงาม ก็ขอความเป็นสิริมงคลจงมาแก่ชีวิตของผม พี่น้อง ทุกคน เอฟ ซี ช่องเล่าเรื่องผี ช่อง คลุยไทย Richok นะครับ อันนี้เท่าที่ดูนี่เดี๋ยว ส่องไฟฉายหน่อย เท่าที่มองตอนนี้เหมือนจะเป็นสีทองนะถ้าผมตาไม่พลาดนะ ใช่ไหมตรงกลางสีอะไรเหมือนจะเป็นสีทองหมด ก็สวยดีครับสวยดี นะ นี่เห็นไหม ร่วมสร้างโรงอาหารโอเคถูกใจครับหนึ่งห้านะเลขหนึ่งห้านะ โอเคครับผมก็ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญไปด้วยนะ พอดีเห็นมีคำว่าหลวงปู่ศิลาร่วมปลุกเสกแล้วก็ อ่า อะไรอะ ทำบุญสร้างโรงครัว ก็เลยสนใจเลย เดี๋ยวจะดู ตรงนี้เป็นลายประมาณนี้นะ นี่ โอเค พอดียังไม่อยากเอาออกจากถุงนะครับ ลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายรูปชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่ง